รายงานผลการดำเนินงาน โครงการห้องสมุดเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพวรรณพุนทยานนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านบึงนาจานค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนของเรานะคะ วันนี้หนูจะพาทุกท่านเข้าชมการใช้สื่อการเรียนรู้ตามโครงการห้องสมุด เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนบ้านบึงนาจานอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงห้องสมุดของโรงเรียนบ้านบึงนาจานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย
โรงเรียนบ้านบึงนาจานได้จัดทำห้องสมุดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และส่งเสริมการค้นคว้าของนักเรียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งนักเรียนได้เข้ารับบริการในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทย และช่วงเวลาพักกลางวันนอกจากการให้บริการในห้องสมุดแล้ว ยังได้จัดกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นการสนับสนุนการใช้หนังสือดังนี้ หนึ่ง แจกหนังสือไปตามห้องเรียน เพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน สอง จัดกิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่านที่หน้าเสาธง สาม จัดมุมหนังสือตามอาคารเรียน สี่ มีบริการให้ยืมหนังสือในห้องสมุด และ ห้า กิจกรรมบันทึกการอ่านจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน พบว่านักเรียนร้อยละ แปดสิบห้า ได้มีส่วนร่วมในการเข้าใช้บริการสื่อการเรียนรู้จากห้องสมุด รู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสามารถสรุปความรู้จากเรื่องที่อ่านได้
การสอนด้วยแผนของเราแล้วก็ การใช้ แบรนด์แอนมาค่ะ สามารถเข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่ชั้นม สอง ถ้าใครสนใจก็สามารถอ่านได้ที่ห้องหนังสือเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับการพัฒนาการเรียนรู้ของพวกหนู ให้พวกหนูมีหนังสือที่ดีไว้อ่าน และไว้สืบค้นข้อมูลเพิ่มพูนความรู้ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ พวกหนูสัญญาว่าจะใช้หนังสือให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ค่ะสำหรับวันนี้หนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ